ครับสวัสดีครับ แฉะหมดเลยครับ ของ เอ๊ะไดโว่อะไรนั้นมีไหม ไดโว่มีไหมไดโว่ มันมีที่ส่วนตัว ก็ต้องดูก่อนครับ ห้องเก็บของ ไม่ได้มาดูนาน ไดโว่ ไดโว่เขียวก็ไม่มีเหลืองก็ไม่มีไปไหนก็ไม่รู้มัน นี่ครับรถ ออกไม่ได้ มันคนมันแฉะ นี่ครับ ตอนเช้า นี่ครับ เช้า ไสงานบ้านพักคนงาน บ้านพักคนงาน แฉะหมดเลยครับ เอาวันนี้ไม่ survey แต่เช้าเลยวันนี้ survey ไม่ survey แต่เช้าเลยกาแฟมายังไม่รู้ ฮะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ไปสองรอบแล้วมั้งเนี่ย
เออ ไม่เห็นเลยกาแฟ นี่ครับ ไสงาน เมื่อคืนก็นอนดูอุ๋งอิ๋ง 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เกือบ 5 ทุ่มยังไม่หลับ นอนดูอุ๋งอิ๋งเล่นที่ศรีสะเกษ แล้วก็บอสโจก็แต่งเพลงใหม่ให้ลูกสาว โอ้ยทำไมมันเป็นเพลงชีวิต เป็นเพลงชีวิตเลยครับ เมื่อคืนนอนฟัง3-4เที่ยว มันเหมือน อะไรเพลงเพื่อชีวิตขององค์อิง ฟังแล้วฟังเล่าดูแล้ว เศร้าจริงๆครับ โซเชียลมันรุนแรงมาก ทำให้ ไม่ให้มีให้เกิดเลยนะ ชีวิตคนเรา ทำไมต้องมาทำร้าย ไม่รู้เป็นไงมันไม่มี ผมฟังแล้วฟังเล่ามันกินใจ เด็กตัวน้อยๆโดนจะ โซเชียลก็โอ้โหเหลือเกิน เล่นตัวจริงตัวตนไม่ได้ต้องเล่นการนี่ เขาเรียกสงครามประสาท ครับผม ไม่อยาก วิจารณ์มากครับ ดูแล้วก็ มันสงสาร เด็กตาดำๆวุฒิม.3 จากกศน.แต่ผู้มีความรู้สูงๆรู้สึกว่าโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ ครับผม คลิปนี้ก็อยู่อย่างนี้ครับ จะ ฟังแล้วก็ปลดปล่อย สงสารละอีหลา ในโลกโซเชียลทุกวันนี้ ครับผมคลิปนี้ผมก็ ทำ ถ้าใครฟังก็ช่วยติดตาม เป็นช่องน้องใหม่ครับผมจุงกะ แชนแนล เพื่อจะมีรายได้ ต่อไปข้างหน้าครับผม ชีวิตก่อสร้างก็คงจะไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ครับ หาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำครับ ก็อยากหันเหมาเผื่อมีรายได้พิเศษ จาก YouTube ก็หัดลองทำดูครับ มาถ่าย แต่เมื่อคืนผมก็นอนฟัง อีหลา ถ้ามาแถวแถวกรุงเทพแถวแถวชานเมืองโคราช แถวสำโรงอะไรเนี่ยผมจะไป ให้กำลังใจ ลูกหลาน ผมก็คนพื้นเพแถวอีสานลูกอีสานเหมือนกันครับ มีคน พื้นเพคนภาคอีสานเดียวกันครับติดกับจังหวัดของอินโดลาด้วย สงสารครับฟังแล้วสงสารเพลงนี้ แต่ถ้ามีโอกาสครับผมจะได้ไปหา แต่ว่าผมได้ดูข่าวว่าวันที่25ไปเล่นที่ อะไรมีนาเล่นอะไร67ไปเล่นที่หลังโรบินสันสุรินทร์ ผมว่าจะมีโอกาสได้ไปครับผมปีหน้า ครับผม งานผมก็ใกล้จะเสร็จ เดี๋ยวผมต้องย้ายไซต์ไปงานใหม่ ผมต้องย้ายไซต์งานใหม่ครับ ผมต้องไปดูแลที่อื่นอีก ครับผมชีวิตก่อสร้างก็อย่างนี้นะครับผม ที่แน่ๆก็รถออกไม่ได้ครับวันนี้2 คัน น้ำท่วมหมดครับผม ครับผมยังไงก็อย่าลืม ช่วยติดตามนะครับ จุงกะ แชนแนล เป็นช่องน้องใหม่ครับผม คนก่อสร้างนะครับ อย่าลืมติดตาม ให้กำลังใจหน่อยนะครับ สวัสดีครับ